เฮ้ย ที่นี่โรงเตี๊ยมกังฟูหรือเปล่า อ้าว ถามทำไมไม่ตอบอ่ะ มีปัญหาเหรอ
นี่ข่าวว่าที่นี่มียาดี เห็นพวกคาวบอยมาซื้อไปจากที่นี่ แล้วไปพาสว่างสาวแต่เท็กซัสยันอาริโซนา
เฮ้ย ไม่ได้ยินที่เราสองคนถามเหรอ เฮ้ย ถามเธอไม่ตอบเหรอ
เป็นใบ้เหรอ คนนี่หว่า
คาวบอยกังฟู เดี๋ยวสวย <laughs> รู้ไหม เราขี่ม้าข้ามทะเลทรายกันมา10 กว่าวัน เราเหนื่อย หิว แถวนี้มีคาวบอยหนุ่มๆให้เราขี่บ้างไหม
มันต้องมีอะไรสนุกสนุกบ้างสิ ช่วยทำให้เราสองคนอ่ะมีความสุขหน่อยได้ปะแต่ใบ้
แกจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็แล้วแต่ แต่เราสองคนมาที่นี่ เราต้องมีความสุข คาวบอยกังฟู แล้วบอกว่ามีของดีๆไง โชว์มาเซ่ไหนล่ะ โชว์มาเซ่ Big Love ยอดจริงๆ